ทุกคนเต้นทุกคนเต้นทุกคนเต้น
緑燃えるはつ夏の街が派手の舞台を誰も輝く
โทษทีโทษทีนะขอโทษทีนะขอโทษที
浴びる情熱よ。さあ声を上げろ。やで空空空さあ踊り出せ。熱き鼓動響けこの輝く舞台で。
เฮ้ไป ไป
เฮ้ หยุดก็ได้หยุดก็ได้โด
และช่วงเวลาดีๆ หมดไปอย่างรวดเร็ว และพบกับโชว์สุดท้ายจากเราค่ะ
อันเสาหลัก
ว่าไงว่าไง
ขอมันโถกินหน่อย
มาร้านยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาขอมันโถกินดูมัน
จริง
ขอมันโถ
จริงท่านจริง
กิน
ใครมาขอมันโถกิน
แต่ท่านสาหลักพอจะมีมันโถให้ข้าสักอันไหม
ขอบคุณเจ้าค่ะ
นุ่นซูชงซูชิซุปสาหร่ายอะไรเต็มโต๊ะไม่กินมากินมันโถ
โอ้โหผมชอบกินมันโถนะท่าน ขอหน่อยได้ไหมท่าน
โอ้เสียงดังดีจริงนอนไม่ได้เลย นอนไม่ได้เลย
เขาให้มาดูโชว์ไม่ได้ให้มาหลับ ท่านพี่ก็
เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ การนอนคืออ่าจิตโอ้
เจ้านี่มันไหนบอกว่าเจ้าจะนอนเจ้า
นอนได้ยังไงเสียงดังขนาดนี้
ไกลกลับคลายไกลเอื้อมถึง ยอดเขายิ่งสูงเต็มหนาวไกลหนทางผ่านจรย่อมมีพบพรากวันคืนเปลี่ยนพันไม่มียั่งยืนพาดคนจากลาใจคลุ้มคลั่งน้ำแข็งล้นทอดยาวไหลเลยผู้คน โศกตรม ย่อมรู้ลาวาง ฟ้าดินเปลี่ยนพัน
เฮ้ เฮ้เฮ้
นุดรัง
เฮ้
รื่นเริง เปรมปรีไม่ล้มไม่เลือนสามประชาชื่นโบกพลิ้วยามต้องพระพรายพายอมลากสียงพบไว้ดุจบุพา หมอกขาวคิ้วเย็นยอมเหมันตะการฝั่งเมฆากลางฟ้าล้อมดาวคือบุลัน เสียงลมท่วงทำนองกังวานประทินโชมแต้มแต่งคล้ายแย้มปลีพกาเกล็ดหิมะทนตรึงสาสอนรังยาคลายคืนจันทราโทแสงพิสุทธิ์ชัยดาสดา ล้วนเพื่อตายลาเพื่อฟ้าดินเอ็นเคียงหินธาราดาวส่งทา
ว่าอย่างไร
ง ย่ำล้านครองเท่าผ่านข้ามการใหญ่มิใช่คลังรักลึกซึ้ง
อือฮึ อาจจะเป็น นักล่าปานสัตว์ป่าก็ได้
สตรีขึ้นร่ายรำบุรุษล้ำล้วนแต่หลงใหล แต่มิให้หลงรัก
โอเคข้าจะระวัง
ฟ้าดินกว้างขวางล้วนแต่รื่นรม พาสูงมันคง เหนื่อยทอดใจ หนทางทอดยาวหรือไทยทอดไกล ทิวทัศน์งามล้ำผ่านตา เธอว่าโยโหมสิ่งผู้รบพลิ้วปลิวปลายชาติบุพาสีเหลือซ่อนเส้นรองกายาโรเกล็ดขาวครอบคลุมข้าบนนำวิญญาณจานจันทราเรื่องเล่าขานลุ่มลึกเกินยังถึงไฟควรหวนกลับถึงแรกครั้งพบผ่านกิ่งบุพาแย้มงามแน่เนื้อข้าคมไม้ต่างชะตาหนาวแน่นแยกเปลนโลกเลื่อมพรายทำกลมเสียวเมื่อชัดยังยืนยาวชั่วกัน
ว่าไง ข้าไม่ได้ยินเลยอะ
ล้วนเพื่อตายลาเพื่อฟ้าดินเอ็น หินธาราดาวส่องทาง ย่ำล้านครองเท่าผ่านข้ามกาลใหญ่ไม่ใช่คลังรักลึกซึ้ง
ช่างงดงามยิ่งนักในการเต้นของเจ้า
ใช่ช่างขาวยิ่งนัก
เย็นๆนะท่านโจสุเกะ
อ๋อ
จริง
ขอบคุณค่ะ
ขอบน้ำใจในท่านเจ้าค่ะ
และแล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดของพวกเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาในวันนี้ มาดูโชว์จากพวกเรา ถ้ามีผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดชาทุกคนมายืนเรียงหน้ากระดาน
ให้ใครดี ใครวะ
วิ่งหนีอะไรกันไม่นาน
ได้เงินปะเนี่ย
อ๋อข้าตกใจนะ ข้า
พวกเรา
ข้ากลัวเป็นแผนหลอกมาฆ่านะข้าเลยไม่กล้าเข้าไป
คฤหาสน์ผีเสื้อ ขอขอบคุณเจ้าค่ะ
อ๋อมากับลุงข้า
ขอบคุณเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้น้องโซดาก่อน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
และต่อไปนี้ข้าขอเชิญ
หลอกถามชื่ออีกแล้ว
ผู้กล้าทุกท่าน มอบดอกไม้ให้กับ
รอบที่แล้วก็มา
นางหรือนายที่ท่านหลงไหลได้เลยเจ้าค่ะ
ขอบคุณเจ้าค่ะอย่าลืม